นี่คือช่วงเวลาที่ไม่เหมือนใคร ไม่เคยมีกลุ่มผู้รักชาติที่รวมตัวกันเป็นเอกภาพได้เช่นนี้ นับตั้งแต่บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งและผู้นำในทุกที่บนโลก กลุ่มของพวกคุณกำลังเติบโต และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกและจักรวาล ความจริงไม่สามารถซ่อนได้ พวกคุณจะสังเกตเห็นคำโกหกที่ประกาศว่าเป็นความจริง อยู่ให้ห่างจากช่องข่าวที่เต็มไปด้วยแมทริกซ์ของการล้างสมอง เลือกสิ่งที่พวกคุณจะฟัง และสิ่งที่พวกคุณจะดู นี่คือการเคลื่อนไหวของความจริงด้วยความตั้งใจ ที่จะหยุดยั้งการขโมยในหลายแง่มุมของความฝันที่ตื่นขึ้นของพวกคุณ อย่าหยุดการแกว่งโมเมนตัมของพวกคุณ เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดที่จะมาถึง พวกคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในความรู้สึกและการรับรู้ โปรดเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ และการพบปะสายตา หลายคนจะกระโดดโลดเต้นด้วยความสุขอันบริสุทธิ์เมื่อได้สัมผัส ชาวอาร์คทูเรียนจะไม่สามารถนำเสนอด้วยผิวสีฟ้าที่สวยงาม และดวงตาที่ใหญ่โตของพวกเขาได้บนโลก แต่พวกคุณจะรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดี และรู้สึกถึงความขี้เล่นและความสุขในการเป็นอยู่ของพวกเขา และเมื่อใดที่พวกคุณได้พบกับชาวพียเดียนแบบตัวต่อตัว พวกคุณจะแทบไม่อยากจากพวกเขาไปไหน ทุกท่านที่รัก สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในไม่ช้า แต่อย่าใส่ใจในเวลากับเรื่องนี้ แต่จงรู้ไว้ พวกเรารักพวกคุณจริงๆ พวกเราคือพียเดียน